ฮัลโหล สวัสดีนะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนมารีวิวสินค้าของบริษัทที่เราทำงานอยู่กัน บริษัทเรานะ ชื่อ N U T Machinery นะ เราอ่ะขายอุปกรณ์เข้าโรงงานอุตสาหกรรมเป็นหลัก แต่เราไม่ได้มีแค่นั้นนะ เรายังมีหน้าร้านเพื่อให้ลูกค้ามาเลือกสินค้าได้มากมาย งั้นเดี๋ยวเรามาดูชั้นแรกกันเลยนะ ว่าเรามีสินค้าอะไรกันบ้าง เรามีกล่องเครื่องมือทั้งแบบเหล็กแล้วก็แบบพลาสติกนะ ถ้าเกิดใครอยากได้แบบทนทานก็เอาแบบเหล็กไปเลย แต่ถ้าเกิดใครอยากได้ถือแบบเบาๆเก๋ๆนะ ก็แบบมีแบบพลาสติกให้เลือกด้วย ชั้นต่อมาเรามีสายรัดพลาสติก มีหลากหลายขนาดเลย แล้วก็มีกระดาษกาว หนึ่ง นิ้ว สอง นิ้ว แล้วก็มีแปรงลวดทองเหลืองนะ ลวดทองเหลืองเนี่ยแน่นอย่าบอกใคร แล้วก็มีแปรงลวดเหล็กด้วยนะ ไปชั้นต่อไปกันเลย เรามีแปรงลวดเนี่ยหลากหลายแบบมากเลยนะ แปรงลวดรูปถ้วย แบบลวดธรรมดา หรือจะเป็นแบบลวดถักเราก็มี แพคเกจจิ้งดูดี แล้วก็ของดี ราคาไม่แพงด้วย ขั้วแบตเตอรี่บวกลบ หรือว่าเป็นผ้าดิบไขปลาวาฬ ใบขัดลอกซีสนิมก็มี ลูกล้อเราก็มีขายนะ ล้อยูริเทน ล้อเหล็ก ล้อยาง ล้อไนลอน มีทั้งแบบเป็นและตาย แล้วก็มีหลากหลายขนาดด้วย ต่อมาพวกหน้ากากมือถือ หรือว่าหน้ากากสวมหัว เราก็มีขายนะ แล้วก็มีสายลมสีส้มด้วย มีหลากหลายขนาดให้เลือกมากมาย หก มิล แปด มิล สิบ มิล สิบสอง มิล แล้วแต่เลยว่าอยากจะได้ขนาดเท่าไหร่ ใบเจียหนา ใบเจียบาง กระดาษทรายซ้อน มีทั้งยี่ห้อคลินิก มากิต้า เอช เอช ดับเบิลยู อันนี้เรามีทำเป็นแพ็คไว้ให้นะ ราคาก็จะถูกลง แต่ว่าถ้าสมมติว่าใครอยากจะซื้อแบบเป็นใบๆ เราก็มีขายเหมือนกัน เนี่ยซื้อเป็นใบๆก็ได้ ยี่ห้อ เอช เอช ดับเบิลยู หรือ สาม เอ็ม ใบตัดสแตนเลส หรือว่าใบตัดเหล็กแบบบางก็มี ใบตัดเหล็ก ใบตัดปูน หรือว่าใบเจียหลากหลาย ขออวดนิดนึงเนาะ เพราะเราก็มียี่ห้อหลากหลายแบบให้ลูกค้าเลือกจริงๆอะโห แม้กระทั่งกาหยอดน้ำมัน หรือว่าแปรงทาสี พวกดอกสว่านชุด มีทั้งชุดเล็กชุดใหญ่ หรือว่าแปรงลวดกลมบาง มีหลากหลายขนาด สี่ นิ้ว ห้า นิ้ว หก นิ้ว แปด นิ้ว ก็ลองเลือกเอาละกัน ว่าอยากได้ขนาดไหน ไขควงหัวบล็อกแม่เหล็กเบอร์สิบ เบอร์แปด หรือว่าแม้กระทั่งดอกไขควงลม ก็มีเหมือนกันนะ ใครกำลังขาดเทปพันเกลียวเทปพันสายไฟ ก็มาหาซื้อกันได้เลย วันนี้เราก็พาทุกคนมาดูชั้นแรกจบกันไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้างั้นติดตามชม episode ต่อไปของเราด้วยนะ เพราะว่าเรามีเครื่องมือหลากหลายให้ทุกคนน่ะได้ดูจริงๆ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะ จุ๊บจุ๊บ